5 ประโยชน์ที่เด็กๆ จะได้จากการเขียนบันทึกทุกๆ วัน 1. การหัดเล่าเรื่องราว เด็กจะนำเรื่องราวตลอดทั้งวันมาเขียนประติดประต่อกันเอง เป็น skill ที่สำคัญในการศึกษา และสามารถนำไปพัฒนาในอนาคตได้ 2. การหัดเรียงลำดับเหตุการณ์ การเขียนบันทึกประจำวัน เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ ประสบการณ์ที่พบเจอ ทำให้เด็ก enjoy กับการเขียนมากกว่าทำแบบฝึกหัด 3. การสะกดคำ เหมือนเป็นการฝึกหัดไปในตัว เมื่อทำเป็นประจำ เขาจะเริ่มจดจำและเขียนได้อย่างเป็นธรรมชาติ 4. การบอกอารมณ์ความรู้สึก ทำให้เด็กรู้จักตัวเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ เพื่อจัดการตัวเองได้ถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ 5. ความคิดสร้างสรรค์ นอกจากการเขียน การตกแต่งบันทึกก็ช่วยเสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ ได้เช่นกัน Differ Sheet อยากให้น้องๆ มาเขียนบันทึกกันเยอะๆ นะคะ